สวัสดีครับกลับมาพบกับบอลเต็งทีเด็ดบวก10อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงเกมฟุตบอลในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 11 มกราคม 2564 ครับ คืนนี้มีฟุตบอลทำการแข่งขันหลายลีกหลายรายการเหมือนกันนะครับแต่ว่าลีกหลักลีกใหญ่ๆเนี่ยอาจจะมีจำนวนคู่น้อยสักนิดหนึ่งนะครับอย่างหลักๆแล้วเนี่ยมีกันโชเซเรียเอ1คู่ด้วยกันนะฮะสเปเซียเจอกับซามโดเรียแล้วก็ลาลิกาสเปน2คู่นะครับ เอลเช่เจอกับเกตาเฟ่แล้วก็SD เวสกาเจอกับเรอัลเบติสนะครับก็ไม่ใช่คู่ใหญ่อะไรนะฮะแล้วก็มีลีกรองเยอรมันด้วย นะครับไอเทอร์บราวชไวเจอกับฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟนะครับแล้วก็มี FA คัพอังกฤษ1คู่นะ ก็เป็นเกมของเวสต์แฮมไปเยือนสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะก็ไม่ได้มีคู่ใหญ่หรือว่าบิ๊กแมตช์อะไรนะสำหรับคืนวันจันทร์แบบนี้นะครับแต่ว่าหลักๆนะฮะแน่นอนในเมื่อมีฟุตบอลทำการแข่งขันเราก็สามารถที่จะยังเชียร์ได้นะครับแล้วก็เรทอัตราการต่อรองก็ยังเปิดออกมาให้กับแฟนๆฟุตบอลได้เชียร์กันอยู่นะครับผมก็คงจะโฟกัสไปที่เกมที่กันโชเซเรอาเตลี่แล้วกันนะสเปเซียเจอกับซามโดเรีย ตอนนี้เรทที่เปิดออกมามีอยู่3เรทด้วยกันนะครับมีซามโดเรียนะฮะต่อเสมอครบครึ่งนะครับ 0-0.5 นะครับแล้วก็ราคาเสมอด้วยนะครับรวมไปถึงราคาของซามโดเรียต่อ 0.5 นะครับต่อครึ่งลูกนะฮะก็ จะเป็นทางฝั่งของซามโดเรียที่ ดูดีกว่านะซึ่งถ้าเชียร์ซามโดเรียในเรท นะฮะที่ ต่อเสมอควบครึ่งเนี่ยนะครับถ้าเชียร์100 บาทตอนนี้มันเป็นตัวแดงด้วยนะครับ ตอนนี้มันเป็นตัวแดงด้วยนะเนี่ยขีด 0.99 มันเป็นตัวแดงเห็นไหมครับว่าถ้าเราลงทุน100 บาทนะครับแล้วก็ได้200รวมทุนนะครับได้เต็มนะครับ แต่ถ้าจะเชียร์ฝั่งเจ้าบ้านสเปเซียเนี่ยจะได้ 0.93 นะครับก็จะได้ไม่เต็มนะครับ แทงไปที่100 บาทนะครับจะได้193 บาทรวมทุนนะครับได้ไม่เต็มนะครับถือว่าเรทถ้าพูดถึงอัตราการจ่ายแล้วเชียร์ซามโดเรียตอนนี้ถือว่าดูดีกว่านะถ้า เชียร์ในเรทที่ซามโดเรียต่อเสมอครบครึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเชียร์ในเรทราคาเสมอเนี่ยอัตราต่อรองแบบเสมอเนี่ยเชียร์ฝั่งไหนก็ได้ทางฝั่งของเจ้าบ้านราคาดูดีกว่านะครับนี่ครับ ตัวแดงนะครับแล้วก็ถ้าเชียร์100จะได้200รวมทุนนะครับได้เต็มนะครับไม่หักแต่ถ้าเกิดว่าเชียร์ซามโดเรียเนี่ยจะได้ 0.73 นะครับก็จะได้173 บาทรวมทุนนะฮะทุนก็คือ100 บาทที่ผมลองกดให้ดูนะครับส่วนเรทราคาที่3เนี่ยที่ซามโดเรียต่อ ครึ่งลูกเนี่ยนะครับ 0.5 เนี่ย ตรงเนี้ยถ้าเชียร์ซามโดเรียก็ถือว่าดีกว่านะครับถือว่าดีกว่าแล้วก็ได้เต็มด้วยนะครับเชียร์100ได้200รวมทุนนะครับก็ถือว่าดีกว่าแต่ถ้าจะมาเชียร์ rate ตรงนี้มันคือบังคับชนะนะครับถ้าจะเอา safe ตัวเองเนี่ยให้เชียร์ rate ตรงนี้ดีกว่านะครับต่อเสมอควบครึ่งนะฮะเกิดแหมมันพลั้งพลาดไปเนี่ยนะครับถ้าเกิด จบเสมอจริงๆเนี่ยก็อาจจะเสียแค่ครึ่งเดียวนะฮะโดนหั่นไปนะแต่ว่าก็ถ้าเกิด ชอบเชียร์สูงต่ำสักนิดนึงครับฝั่งนี้ฮะก็เป็น rate อัตราที่เปิดออกมานะครับยิงเยอะกับยิงน้อยครับถ้ายิงเยอะเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 2.50 นะ2ลูกครึ่งขึ้นไปแล้วก็มี 2.5 ควบ3ด้วยนะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับแล้วก็2ลูก ควบ2ลูกครึ่ง นะครับมันก็จะมีอยู่3 rate ราคาที่เปิดให้กับแฟนๆได้เชียร์กันนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้แหละนะครับส่วน อัตราการจ่ายถ้าใครที่ติดตามอยู่ปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเล่นเราก็สามารถเช็คตรงนี้ได้นะครับคือกดไปที่ rate อัตราการจ่ายของ ราคานั้นๆนะว่าเราจะเล่นตรงไหนจะเชียร์ จุดไหนเรากดปุ๊บเนี่ยแล้วก็มาลองเช็คตรงนี้ก็ได้นะครับว่าอัตราการจ่ายสูงสุดเขาอยู่ที่เท่าไหร่อย่างถ้าเป็นตัวแดงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จ่ายสูงสุดก็คือจ่ายเต็มนะครับตัวถ้าเป็นตัวแดงเนี่ยจ่ายเต็มเลยก็คือ เชียร์100ได้100เลยนะครับ ก็ตรงนี้นี่ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นครึ่งแรก ครึ่งแรกเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่า มีราคาเสมอด้วยแล้วสเปเซียดูดีด้วยนะ เนี่ยสเปเซียเนี่ย ก็คือเป็นตัวแดงนะครับเนี่ยครับใส่ไปเลยฮะ100ได้200รวมทุนก็คือได้100นึงอะ แต่ถ้าเกิดจะเชียร์ที่เสมอควบครึ่งนะฮะเหมือนราคาเต็มเกมนะ ตรงนี้ถ้าเชียร์ที่ซามโดเรีย ก็ถือว่ายังได้เต็มนะครับได้เต็มด้วยนะถ้าเชียร์ตอนนี้นะครับก็ถือว่า rate ราคาที่เปิดออกมาถือว่าค่อนข้างที่จะเทมาทางฝั่งซามโดเรียค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งผมก็ยังชอบนะ ดู สถิติหน่อยก็ได้นะครับอย่าง head to head ที่เจอกันเนี่ยนับตั้งแต่ปี 2011 เจอกันมา 3 ครั้งซามโดเรียดีกว่านะชนะ 2 ครั้งแล้วก็แพ้ไปครั้งหนึ่งไม่มีเสมอนะฮะเจอกันมา 3 ครั้งหลังสุด แล้วก็ฟอร์มล่าสุดโอ้ชนะมาทั้งคู่ด้วยเนี่ยซามโดเรียนี่ชนะอินเตอร์มา 2-1 นะ ส่วนสเปเซีย บุกชนะนาโปลีมา 2-1 โอ้โหก็ถือว่าฟอร์มดีทั้งคู่นะแต่ว่าแหมถ้าพูดถึงเดี๋ยวผมดูตารางคะแนนหน่อย ตารางคะแนนเนี่ย ถือว่า ซามโดเรียอยู่อันดับ 11 นะครับส่วนสเปเซียอยู่อันดับ 16 นะครับก็ถือว่าต้องการแต้มทั้งคู่แหละอย่างซามโดเรียเองก็ยังประมาทไม่ได้นะพวกเขามี 20 แต้ม นะครับถ้าพูดถึงก็กลางตารางแต่ว่าถ้าเกิดว่าแพ้เกมนี้เนี่ย จะโดนสเปเซียที่มี 14 แต้มทำแต้มจี้ขึ้นไปด้วยนะครับมันก็จะไม่ปลอดภัยนะเพราะว่านี่มันเพิ่งจะครึ่งฤดูกาลเท่านั้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าทีเด็ดบวก10ของผมเชียร์ซามโดเรียนะทุกคนถ้าชอบตามกันมาได้เลยนะครับแล้วถ้าจะให้เชียร์จริงๆผมก็จะเชียร์ที่ rate ราคาตัวนี้นะครับเสมอควบครึ่งนะฮะเชียร์ซามโดเรียได้นะครับ ลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจขอให้โชคดีครับ